ครับ ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ไปเบาๆ ยกสูงแล้วได้โฟวินขึ้นไป
ข้างน้ำ
แล้วน้ำถ้าสมมติว่าน้ำท่วมเนี่ยตรงที่เรายืนในน้ำท่วมหมดใช่ไหม สมมติถ้าคัน
ท่วมหมดครับ
ท่วมครับตรงที่เรายืนเนี่ยครับ
ช่วงนี้จะความสูงประมาณสิบเมตรครับจากจุดนี้ขึ้นไปประมาณสิบเมตรครับ ตรงจุดตรงตรงตัวนี้ครับ ตรงตัวนี้ครับผม ความสูง ทำขึ้นไปประมาณสิบเมตร
ครับก็คือ
น้ำนะ
ที่เราทำตรงนี้เพราะว่า
คัน
มันนะครับคานน้ำคานน้ำตรงนี้ครับมันจะเป็นร่องน้ำเนี่ยครับ ตรงนี้คือต้นน้ำมันตกคำหอมมันจะกั้นตรงนี้ไว้ครับเพื่อให้กักเก็บน้ำได้เยอะที่สุดแล้วเราก็จะปล่อยน้ำลงลงคันเก่าเนี่ยครับ
ระดับตรงนี้สูงกว่าน้ำตกคำหอมประมาณกี่เมตรระดับตรงเนี้ย
สูงกว่าน้ำตกคำหอมประมาณร้อยเมตรครับผม
ร้อยเมตร
ต้องใช้ปั๊มประมาณสี่ตัวครับ มันจะปั๊มน้ำจาก จากตรงนี้ครับ
ระดับต่าง
จุดนี้มันจะต่ำกว่า
เอ็น จี โอ เขาจะมาโค้งท่านรอง
มันไม่มีเขื่อนใต้ดินหรอก เก็บน้ำไว้หลายๆถังไม่ต้องไป รบกวนต้นไม้
ตรงนี้น้ำไหลดิ
ที่เป็นต้นน้ำไหลครับผมมันไม่มีน้ำมันไม่มีต้นไม่มีอ่างใหญ่ข้างบนเลย
เหนื่อยไหม
เออไม่เป็นไร หลานๆไม่เหนื่อยลุงก็ไม่เหนื่อย กลัวจะหลานจะเหนื่อยก่อน
เราไม่ได้ทำสูงเสริมจากเดิมสูงมากเลยไม่ค่อยมีปัญหา
มันรั่วใช่ไหมครับ หรือว่าปล่อย
มันรั่วครับ บางทีมันก็ต้องล้นสปริงเวย์ออกมาครับ
งั้นต้องรีบปรับปรุง ปรับปรุง
ทรายไหม
ปรับปรุง
กระสอบทรายมา
เออ ไม่ไม่
แฮะ
ระวังระวัง
เดินกลับไปต้องคิดอีกทีแล้ว
ให้คนอื่นได้บุญบ้าง
เลย
อาจารย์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 มาที่เหรอ
ขอบคุณมาก